บ่วงหายครับ บ่เห็นหลักเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ผมเสียบหม่องนี่แหละครับ หายครับ หายครับ อู้ เห็นเลยครับพี่น้อง นี่แหละครับ เอ้า ใส่ละบ่วงมั่งนี่ เอ้า บ่วงเสียไปใส่ครับ แม่นไผย่างเตะอีกแล้วบ่ พู้นครับพี่น้อง ร่องรอยครับ อุ้ย สวัสดีครับ สวัสดียามแลงๆ ครับพี่น้อง มื้อนี้พามาใส่บ่วงเพิ่มครับ หลังจากที่สองสามมื้อแล้วครับพี่น้อง บ่หมานครับ ก็เลยเอาบ่วงมาใส่เพิ่มอีกครับพี่น้อง นี่แหละครับ บรรยากาศยามแลงครับพี่น้อง มื้อนี้ก็มาค่ำอีกคือเก่าครับ พู้นครับ ตะเว็นสิตกดินแล้วครับพี่น้อง บ่วงก็เอามาหลายอีกคือเก่าครับ คือสิใส่บ่เบิดอีกคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ได้ส่ำใดก็ส่ำนั้นเนาะครับ สามสี่หลังก็เอาครับพี่น้อง ทางบ้านผมก็เริ่มหนาวแล้วครับ อากาศเริ่มเย็นแล้วครับพี่น้อง นี่แหละครับ นาที่เพิ่นเกี่ยวเมื่อวานครับ ก็ของนาผมนี่แหละครับ เมื่อวานก็มาซอยลาวแบกอยู่ครับ พู้นครับ หนูก็อยู่โพนพู้นแหละครับพี่น้อง กับโพนนี่ครับ แต่ว่ามีเขาเจ้าใส่แล้วครับ เมื่อวานเสียดายแฮงครับ อุ้ย เป็นขุยไปอย่างใหญ่เลยครับพี่น้อง พู้นครับ อยู่โพนพู้นครับ อยู่เถียงนา อยู่เถียงนาเก่าครับ แต่ว่าอยู่นี่มีไผใส่แล้วบ่ครับพี่น้อง แต่ว่าเมื่อวานเห็นคนแถวบ้านมาหาไต่อยู่ครับ เบิ่งติละครับ เบิ่งปอกหนูติละพี่น้อง อย่างงามเลยครับ ไปครับ ไปเบิ่งอยู่นี่ครับ อยู่โพนนี่จังไดครับพี่น้อง มีร่องรอยเห็นบ่อยู่โพนนี่ครับ อู้ พู้นครับ ฮูเพิ่นครับพี่น้อง ฮูเพิ่นครับ อู้ ทางยังแปนเลยครับ พู้นครับพี่น้อง พู้นครับ ขุยเพิ่นครับ เห็นอยู่เนาะครับพี่น้อง ขุยอย่างใหญ่เลยครับ นี่ครับพี่น้อง เห็นหมายแล้วครับ เห็นทางยังแปนเลยครับ ทางเพิ่นออกจากโพนครับพี่น้อง มาครับ จัดหม่องนี้แล้วครับ นี่แหละครับ ขุยเพิ่นครับพี่น้อง นี่ครับ ขุยอย่างใหญ่เลยครับ อู้ ปองนี่เบิ่งดีละครับพี่น้อง ปองยังงามเลยครับ เพิ่นออกจากโพนนี่ครับ เพิ่นเข้ามากินอยู่ป่าเขานี่ครับพี่น้อง ไปครับ จัดหม่องนี้แล้วครับ อีกขั้นครับ ไปครับพี่น้อง เดี๋ยวผมฟ้าวใส่ก่อนครับ เพื่อสิได้อีกสักสองสามหลังครับ นี่ก็เริ่มมืดแฮงแล้วครับ เดี๋ยวพ้อกันยามเช้าครับ สวัสดียามเช้าครับ มายามบ่วงยามเช้ากันครับพี่น้อง มาลุ้นนำกันครับ มื้อนี้สิมีความหมานให้บ่ครับ หลังจากที่หลายมื้อแล้วครับ บ่หมานครับพี่น้อง เมื่อวานก็เลยเอาบ่วงมาใส่เพิ่มครับ ป๋าครับ ไปลุ้นนำกันครับ นี่ครับ หมายโพนนี่ครับพี่น้อง เป็นหมายใหม่ครับ กำลังมาใส่เมื่อวานครับ ที่ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งนั่นแหละครับ ผ่านให้บ่ เงียบอยู่ครับพี่น้อง โอ้ครับ บ่วงก็ยังคือเก่าอยู่ครับ บ่ผ่านให้เลยครับ อยู่นี่ก็ใส่สามหลังครับ เบิ่งขุยเพิ่นติละครับพี่น้อง หลังนี่ก็คือเก่าอยู่ครับ นี่ครับ คือเก่าอยู่ครับพี่น้อง ไปข้างป่าเขาครับ เป็นทางเพิ่นออกมากินอันนี้อยู่นาครับ ออกมากัดเขากินเขาอยู่นาครับพี่น้อง ใส่ล่ะ ผมบ่ได้ใส่บ่พี่น้อง เบิ่งนี่ครับ อุ้ย ยังเป็นเลยครับพี่น้อง เบิ่งติละครับ ขี้ตมเต็มเลยครับ พูนครับ ผมไปใส่อยู่พูนพี่น้อง อู้ เสียดายแฮงครับ อู้ ร่องรอยใหม่ๆ เลยพี่น้อง เดี๋ยวไปหาบ่วงมาเสริมก่อนครับ จักคันครับพี่น้อง อู้ย เบิ่งขี้ตมติละครับ <laughs> เพิ่นผ่านเมื่อคืนครับพี่น้อง ป่องอย่างงามเลยครับ โอ้ บัดไปใส่พูน ไปใส่ทางนี่ครับ ไปใส่ป่องนี่ครับพี่น้อง บ่ผ่านเลยครับ นี่ครับ เดี๋ยวไปหามาเสริมอีกครับพี่น้อง จักคันครับ ผมสิยามไปจังซี่แหละครับพี่น้อง ไปทางพูนก่อนเนาะครับ จังสิอ้อม อ้อมมานี่ครับ ไปครับ ลุ้นกันต่อครับ ผ่านให้บ่พี่น้องมื้อนี้ หลังนี้ติละครับ คือเก่าอยู่ครับ อุ้ย ปูนครับพี่น้อง ปองเพิ่นย่างเมื่อคืนครับ <laughs> หม่องใส่เพิ่นบ่ผ่านครับ นี่ครับ ผมใส่หม่องนี่ครับพี่น้อง อู้ ก็ผ่านอยู่ครับ แต่ว่าบ่ถืกครับพี่น้อง ขี้ตมเต็มเลยครับ โอ้ คือบ่ถืกเนาะ นี่ครับ ลุ้นกันต่อครับพี่น้อง พู้นครับ เห็นถุงขาวๆ พู้นอยู่ครับ หลักก็ยังคือเก่าอยู่ครับพี่น้อง อุ้ย ผ่านอยู่ครับพี่น้อง นี่สิละครับ สูนบ่วงออกไปด้านข้างเลยครับพี่น้อง เดี๋ยวผมเฮ็ดใหม่ก่อนครับ เบิ่งร่องรอยเพิ่นกัดเข้าจิละครับ เบิ่งจิละพี่น้อง กัดต้นข้าวครับ พู้นครับ ร่องรอยเพิ่นหากินครับพี่น้อง โอ้ บ่ถืกบ่วงเลยพี่น้อง ผ่านแล้วครับ แต่ว่าบ่ถืกครับ ครับ ลุ้นกันต่อครับ นี่ครับ หลังนี่ก็คือเก่าครับ บ่ผ่านครับ นี่หลังนี่ก็คือเก่าคือกันครับ บ่ผ่านคือกันครับพี่น้อง หลังนี่ก็คือเก่าครับ นี่ครับ ลุ้นหลังนี้กันครับ หลังนี้ซูนซุมื้ออยู่ครับพี่น้อง แต่บ่ถืกครับ มื้อนี้จังใด ผ่านให้บ่ นี่ครับ อยู่ทางนี้ครับพี่น้อง เอ้า อู้ย ซูนอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งติละครับ ตำบ่วงผมจน อันนี้ลงขี้ดินเลยครับพี่น้อง <laughs> บ่ถืกเลยครับ เฮ็ดใหม่ก่อนครับ พู้นครับ สองมื้อก่อนก็ถืกอยู่พู้นแล้วครับพี่น้อง แต่ว่าบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งครับ บ่วงขาดครับ ย่างไปใกล้สิฮอดปลาเข้าสั่นครับ ผมก็ดีใจเบิดครับ ไปแล้วขาดพอดีครับพี่น้อง อู้ย เสียดายแฮงครับ เดินเข้าปลาเข้าหายเงียบเลยครับ ก็เลยบ่ได้ลงคลิปครับพี่น้อง <laughs> บ่ได้โตครับ เสียดาย ไปครับ มื้อนี้หมานบ่หมานก็ลงเนาะครับ บ่ได้ลงหลายมื้อเลยเนาะพี่น้อง นี่ครับ อีกหลังก็อยู่นี่แหละครับ นี่ครับ อีกหลังครับ บ่วงหายครับ บ่เห็นหลักเลยครับพี่น้อง นี่ครับ ผมเสียบหม่องนี่แหละครับ หายครับ หายครับ อู้ เห็นเลยครับพี่น้อง เห็นแล้ว เห็นแล้วครับ พู้นครับ เพิ่นลากไปพู้นครับ หมานเลยครับ จั่งใดเช้านี้ก็มีความหมานเลยเด้อพี่น้อง แต่ว่าไซส์บ่ค่อยใหญ่ครับ ไปครับ ไปลุ้นกันต่อครับ นี่ครับ ข้าวอยู่นาก็แปลกไปเป็นลางมื้อเลยครับพี่น้อง ตั้งแต่ใส่บ่วงใหม่ๆ กำลังเขียวอยู่ครับ แต่ว่ามื้อนี้เริ่มเหลืองแฮงแล้วครับ เริ่มสิพอได้เกี่ยวแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ เดี๋ยวบ่โดนแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวก็ได้เกี่ยวแล้วครับ เดี๋ยวช่วงเกี่ยวสิเก็บบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งอยู่ครับ ไปครับ ไปลุ้นบ่วงกันต่อครับ อยู่หมายนี่สองคันครับ สูนแต่ช่วงแรกๆ ครับพี่น้อง ทีนี้ก็หายเลยครับ บ่มีสูนบ่มีตำเลยครับ มื้อนี้จั่งใด นี่ครับ ยังคือเก่าอยู่ครับพี่น้อง พู้นครับ บ่มีสูนบ่มีผ่านเลยครับพี่น้อง ช่วงมื้อแรกนะครับ สูนทั้งสองคันเลยครับพี่น้อง เบิ่งมื้อนี้จั่งใดครับ คือเก่าอยู่ครับ พู้นครับ ทางในครับ <laughs> ไปครับ ไปลุ้นอยู่โพนพู้นอีกครับ ยังอีกสองหมายครับพี่น้อง อยู่โพนพู้นกับโพนทางนี้ครับ เงียบอยู่ครับหมายนี้ครับ อู้ สูนอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งติละครับ ผ่านอยู่ครับ แต่ว่าบ่ถืกครับ เดี๋ยวผมเฮ็ดใหม่ก่อนครับ ว่าสิเก็บหลังนี่แหละครับพี่น้อง ไปใส่อยู่พู้นครับ เห็นร่องรอยเพิ่นออกหม่องพู้นครับ เป็นปล่องอยู่ครับพี่น้อง ปล่องนี่ก็ถืกตัวเดียวก็เงียบเลยครับ นี่ครับ ครับอีกหลังหนึ่งครับ โอ้ ปล่องนี่หนูผ่านอยู่ตัวครับนี่ ขี้ตมติดเต็มเลยพี่น้อง นี่แหละครับ เอ้า ใส่ละบ่วงมั่งนี่ เอ้า บ่วงเสียไปไสครับ แม่นไผย่างเตะอีกแล้วบ่ พู้นครับพี่น้อง ร่องรอยครับ อุ้ย เบิ่งติล่ะพี่น้อง บ่ได้เลยครับ เบิ่งร่องรอยเพิ่นถืกติล่ะครับ ยังแปนเลยครับ นี่ครับ นี่ครับบ่วงครับพี่น้อง อู้ ขาดครับ อู้ เบิ่งติล่ะพี่น้อง หมุนอุ้ยปุ๋ยเบิดครับ ขาดอีกแล้วครับ อู้ เสียดายเด้พี่น้อง เอ้ย คือสิใหญ่เติบอยู่ครับ เบิ่งติล่ะครับ ร่องรอยถืกครับ <laughs> กัดต้นข้าวเพิ่นจนหมุนเบิดครับพี่น้อง คลิปก่อนก็นี่แหละครับ หมานอยู่นี่แหละครับ นี่แหละครับ ร่องรอยเพิ่นถืกครับ คลิปก่อนๆ ครับ มื้อนี้มาถืกอยู่นี่ครับ ขาดซ้ำพี่น้อง บ่ได้เลยครับ หนูเพิ่นออกจากโพนนี่แหละครับ บ่หมานเลยครับ ไม้นี่ครับ ไปครับ ไม้นี่ก็เบิดแล้วครับพี่น้อง นี่ครับ ไปลุ้นกันอีกครับ ไม้นี่เงียบอยู่ครับพี่น้อง พู้นครับ บ่ผ่านเลยครับ หลังนี้ก็บ่ผ่านครับ นี่ครับไม้ครับ พู้นพี่น้อง คือเก่าอยู่ครับ เบิ่งหลังทางหน้าครับ อู้ หลังทางหน้าต่ำอยู่ครับพี่น้อง เบิ่งติล่ะครับ บ่วงผมจนออกด้านข้างเลยครับพี่น้อง ปองผมใส่อยู่นี่เลยครับ ปัดออกมาข้างเลยครับ อยู่โพนนี่ก็ยังบ่ทันได้โตซ้ำครับพี่น้อง คลิปก่อนที่ขาดครับ นี่แหละครับ ร่องรอยเพิ่นถืกขาดครับพี่น้อง ยังบ่ทันได้โตซ้ำครับ นี่ครับ ผมก็ใส่อยู่นี่แหละครับ เรียงกันจักหลังบ่พี่น้อง สามหลังมั้งครับ เงียบอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับ หลังแรกครับ อุ้ย สูนอีกอยู่ครับ พู้นครับ ตำบ่วงออกด้านข้างอีกแล้วครับพี่น้อง หลังข้างหน้าจังไดครับ นี่ครับ หลังข้างหน้าก็คือเก่าครับพี่น้อง พู้นครับ อีกหลังครับ นี่อีกหลังนี่ก็คือเก่าครับ ผมก็ยามแล้วเรียบร้อยแล้วครับ สรุปว่ามื้อนี้หมานแต้มเดียวครับพี่น้อง อีกแต้มหนึ่งบ่ได้ครับ ขาดครับ ก็เลยหมานแต่แต้มเดียวครับเช้านี้ครับ ไซส์ก็บ่ค่อยใหญ่ดอกครับ เสียดายแฮงครับพี่น้อง ลวดเบอร์ 13 ขาดเลยครับ บ่วงก็เป็นบ่วงเก่านำครับ บ่วงตั้งแต่ปีกายพู้นแล้วครับพี่น้อง ปีนี้ยังบ่ทันได้เฮ็ดบ่วงใหม่อยู่ครับ ไปครับ คลิปนี้ก็ส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ